ถ้าเสียงดังหนังไม่ฉาย เข้าโรงหนังเคยเข้าโรงหนังไหมคะ อ่าเคย เวลาเข้าโรงหนังเขาไม่ให้คุยกันเงียบๆแล้วก็รอดูอีกสักครู่เดี๋ยวหนังก็จะฉายแล้ว เดี๋ยวดูเรื่องอะไรเดี๋ยวพี่ศักดิ์จะเล่าให้ฟังนะคะ
ลุงศักดิ์
ครับผมก็ขออนุญาตนะครับ แนะนำสถานที่กันก่อนนิดนึงนะครับ สำหรับที่นี่นะครับอุทยานการเรียนรู้ศรีสะเกษหรือว่า SSK Park ของเรานะครับ ตอนนี้ก็ยังเปิดยังไม่เต็มรูปแบบนะครับ จะเปิดเต็มรูปแบบประมาณกลางเดือนหน้านะครับ แต่ก็ยังให้มาใช้บริการได้นะครับ ถ้าคราวหน้านะครับนำ เด็กโตนะครับ น้องๆโตกว่านี้มาก็อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ห้องที่เราอยู่นี้นะครับก็จะเป็นห้อง ฉายภาพยนตร์แล้วก็เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ ผมสามารถจัดประชุมสัมมนาได้นะครับ แต่จะ จุคนได้ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ท่านนะครับ แล้วก็ด้านข้างฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นห้องประชุมนะครับ ก็จะสามารถจุคนได้ประมาณ ไม่เกิน สามสิบ ท่านนะครับ แล้วก็ ข้างหลังนะครับ ด้านข้างประตูที่เราเดินผ่านเข้ามาเมื่อกี้ก็จะมีห้อง mini theater นะครับ สามารถ ประชุมสัมมนาได้เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนั้นจะจำกัดนิดนึงครับ ได้ไม่เกิน สิบห้า ท่านนะครับ ส่วน พื้นที่นะครับ ด้านนอกครับมีการ ประชุมสัมมนาหรือว่า จัดกิจกรรมนะครับ แล้วก็จะมี